สวัสดียามบ่ายแก่ๆครับผม วันนี้ก็จะพามาใส่บ่วงหนูครับ วันนี้ก็มาคนเดียวครับผม นี่ครับ มาอยู่นี่ครับ นี่เลยครับผม ว่าจะเอาชายร่องน้ำเนี่ยครับ น่าจะดีอยู่ครับผม เมื่อกี้เดินไปดูมาแล้ว พอมีคุยนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวพาไปชมครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็ใส่ไปได้เยอะแล้วนะ ทางก็พอใช้ได้ครับผม นี่ครับทางท่านผู้ชมครับดูทางครับ เป็นป้องลงไปเลยครับนี่ครับผม ทางดีอยู่ครับผม จะลองใส่ดูครับ ทางนี้ไม่แน่ใจจะโดนหรือเปล่านะครับ นี่ครับผม ลักษณะการใส่บ่วงผมนะครับ นี่ครับ บ่วงไม่ใหญ่มากครับผม แล้วก็ใส่ไม่ติดพื้นครับ โอเคครับ นี่ครับทางหนูครับวิ่งเป็นร่องครับผม ทางก็พอใช้ได้ครับ คุยมีครับผม นี่ครับคุยหนู โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการดักแล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมผลงานครับ คืนนี้ครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับ ว่าจะไม่ถ่ายให้ชมนะครับผม วันนี้ครับคุยหนูครับ โอ้โห นี่ครับทางหนูครับนี่ครับ ลอยไปใหม่ๆเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวใส่ให้ชมเลยครับผม ลักษณะการใส่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับลักษณะการใส่บ่วงผมนะครับ โหคุยบานครับผม มีทั้งคุยอุดและคุยไม่อุดครับนี่ครับผม คุยทางบานครับผม โอ้ คืนนี้ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะครับ สวัสดียามเช้าครับผม ก็มายามบ่วงหนูครับวันนี้โหดูครับผลงานครับตัวแรกครับผม รอข้าวคนทำนาเป็นแปลงครับแปลงใหญ่เลยครับเนี่ย ครับนี่ครับผลงานครับ แต้มแรกครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการกันครับผม ครับท่านผู้ชมครับขันเอียงเอียงครับผม ไม่น่ารอดครับขันเอียงเอียง เรียบร้อยครับขันเอียงเอียงนี่ครับผม ขันเอียงเอียงไม่น่ารอดอยู่แล้วติดตายเลยครับผม เอ้ย ครับ นี่ครับ เรียบร้อย ติดสองคันคู่หรือเปล่าเอ่ย นี่คันหนึ่ง โอ้ติดสองคันคู่ครับท่านผู้ชม ติดตายอีกแล้ว โอ้โหสองคันคู่เลย นี่วางไว้ใกล้ๆกันครับ นี่ครับ สองคันคู่เลยครับไม่ธรรมดา โอ้โห มาชมคันที่สามครับผม คันที่สามครับโอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชม แหม กบรูผมสมิธเลยครับกบบ่วงผมมิดเลย โอ้ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปครับคันต่อไปอยู่ไกลอยู่ครับผม แนวนี้ดักไว้ห่างมาก แนวร่องน้ำแถบนู้นผมยังไม่ได้ล้านนะครับ เพิ่งเก็บมาคันเดียวเมื่อกี้ที่ติดแค่นั้นเองนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันโอ้ท่านผู้ชมครับ คันเอียงอีกแล้วครับ ชายเดียววันนี้คุ้มเกินคาดครับ โอ้ นี่ครับผม แจ๋วสิครับนี่ครับผม โอ้เรียบร้อยครับตัวใหญ่ครับ หนูทองขาวตัวสวยๆเลยครับผม ไปครับลุ้นกันต่อครับผมโอ้ท่านผู้ชมครับตรงนี้ใส่ไว้4คันนะครับ4คัน ติดแล้วครับแต้มแรก เดี๋ยวชมแต้มแรกก่อน นี่ ตัวแรกครับผมเฮ้ย สวยงามติดตายเลยครับ คันที่สองทอนมาด้วยกันเลย โอ้คันนี้รับเลยครับผม คันที่สามอ้าวนี่ครับ คันที่สาม แจ๋วเดี๋ยวเสียบไปก่อนนะครับ นี่ครับ คันที่สี่ครับไม่มีผลงานครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์ผลงานตรงนี้ก่อนนะครับผม2แต้มตรงนี้ครับ <laughs> 4คันได้2แต้มครับโคตรคุ้มเลย โอ้ท่านผู้ชมครับเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเหมือนโดนอีกแล้วครับผม นี่โอ้โห ลูกท้องข้าวอีกแล้วครับผม ไปครับได้ตัวเรื่อยๆครับผม ติดตัวเรื่อยๆนะครับหนู ไปครับยังมีให้ลุ้นกันอีกเยอะครับผม วันนี้น่าจะได้หลายอยู่ครับผมโอ้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่ครับผม หนึ่งแต้ม ติดตายมาเลยนะครับนู่นเนี่ย เมื่อคืนไม่ได้มาดูด้วย เก็บรอบเดียวครับ นี่ครับหนึ่งแต้มสวยๆ ติดตายครับนู่นอีกแต้มครับผม นี่ก่อนถึงแต้มนู้นมีตรงนี้2คันครับ2คันนี้ไม่มีผลงานครับผม แต่ตรงนี้มีครับผมนี่ครับ นี่โหตัวดีจังเลย ตัวใหญ่ดีจังครับตัวปักๆดีจังเลยครับผม ไปครับคันนี้ไม่มีผลงานเดี๋ยวไปดูคันหน้าต่อครับผม ว้าวโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม คันลับๆไม่เหลืออยู่แล้วนี่ โอ้โหเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดึงออกมาก่อน นี่ครับผม แจ๋วครับ คันหน้าเหมือนมีติดอยู่ครับผม ตรงนี้คันมันลับๆนะ ไม่มีครับคันนี้ไม่ติดบายครับ แต่คันหน้าติดแน่นอนครับผมเห็นคันแล้ว นู่นยุบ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 อยู่ครับผม คันนี้ชนไม่ติดครับ นั่นไงติดแล้วหนึ่งครับผม นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้แป๊บ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมตรงนี้ก่อน โอ้ นี่ครับผมโอ้ ท้องข้าวตัวสวยๆอีกแล้วครับท่านนี่ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อไปครับผม แนวนี้ใช้ร่องน้ำยาวๆครับผม ไปชมกันต่อครับคันหน้าครับผม เหมือนติดนะครับ นั่นไง ตัวอยู่ไหมเอ่ย โอ้อยู่ครับผม จะไปไหนนี่ไม่รอดหรอก นี่ครับผม สวยงาม คันต่อไป ว่าคันนี้ไม่ชนนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม โอ้ โดนกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับผมดูสิตัวใหญ่แค่ไหนครับปืดโอ้โหแจ๋วครับผม โอ้ตรงนี้ใส่ไว้ห่างครับผมไปลุ้นข้างหน้าครับ แนวนี้จะมีสักกี่ตัวนะครับผมไปครับผม ลุ้นกันต่อครับผม แนวร่องน้ำก็เก็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับพอได้ครับ นี่หนึ่งแต้มครับ วันนี้เรามาเล่นปลา ข้าวเขียวกันมั่งครับผมนี่ สวยงามครับแจ๋ว ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ตัวครับแนวนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม โดนอีกแล้วมั้งครับเนี่ยข้าวม้วนๆอยู่ไหมเอ่ย ติดตายครับผมโอ้โหตัวครับผมท่านผู้ชมตัวไม่ต้องพูดถึงครับติดโอ้โห มังๆเลยครับผม โอ้ แนวนี้ติดห่างๆเลยครับผม นานๆเจอตัวครับไปลุ้นกันต่อครับผม คันล้มเลยครับท่านผู้ชม คันนี้ชนไม่ติดนะครับ คันนี้เรียบร้อยครับผมนี่สวยงามครับ คันหน้าไม่รู้จะมีผลงานเปล่านะครับคันตรงหมดเลย ไม่มีเอียงไม่มีอะไรเลยนะครับ ว้าวคันนี้ไม่โดนนะครับ แต่คันหน้ามีผลงานแล้วครับ ว้าวโห สวยงามครับผมตัวนี้ หนูท้องขาวตัวใหญ่นะ โอ้ตัวใหญ่นั้นเลยครับวันนี้ ปังปักดีจังเลยครับนี่ครับผมอุ้ย ลุ้นคันหน้ากันอีกคันหน้ามีให้ลุ้นอีกครับ เอาครับ มาได้เกือบครึ่งทางครับแนวนี้ ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับผม ได้แต้มห่างๆครับโอ้ <coughs> นี่ครับผม ติดตายครับผมท้องขาวตัวสวยๆ สองคันนี้ปกติครับ ไม่ได้ลุ้นครับผมไปครับลุ้นฟากถังนู้นกันไปต่อเลยนะครับผม ฟากถังนั้น น่าจะพอได้ตัวแล้วครับ หนูน่าจะอยู่ท้ายๆเนี่ยเยอะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับ เห็นคันนิ่งๆนะครับนี่ครับ คันนิ่งๆครับโอ้ คันนิ่งๆฟาดเรียบครับผมไม่เหลือ <coughs> ไงครับตรงนี้ เป็นไงเอ่ย ว้าว ยังไม่มีให้ลุ้นครับตรงนี้ โอ้ท่านผู้ชมครับข้างหน้ามีครับลับๆนะครับไม่รู้ว่า ติดหรือเปล่านะไม่รู้ตัวอยู่เปล่าครับ คันนี้ไม่ติด ลับๆครับตัวอยู่ไหมเอ่ยเอาอยู่ครับผม นี่ครับตัวปังเลยครับผม นี่โอ้ตัวสวย คันหน้าครับจะมีผลงานไหมเอ่ย ใกล้จะหมดแล้วครับผมไม่รู้จะมีผลงานเปล่านะครับคันหน้า บ่วงใกล้จะหมดแล้วโอเคครับ ไปลุ้นกันครับผม โค้งสุดท้ายแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมเอาท่านผู้ชมครับ ออกมารอนอกถนนเลยครับนี่ ลากคันวิ่งผ่านหน้าเลยครับโอ้โห นี่ครับผม นี่แจ๋ว สุดยอดครับ คันหน้าจะมีไหมเอ่ย เอาครับท่านผู้ชมครับ มีหญ้าพุบๆอยู่ครับนู่นครับผม มีหญ้าสั้นไหวอยู่ครับเห็นไหมเอ่ย นี่ครับผม เอาครับเอาครับ ลุ้นกันครับผม ว้าว โดนแล้วครับ หนูท้องขาวครับโอ้โห ตัวใหญ่ไหมเอ่ยนี่ครับ เดี๋ยว ดึงขึ้นกับนี่ครับผม ขึ้นมาแล้วครับผม ตัวสวยๆกันเลยครับตัวดีนะ ตัวใหญ่ด้วย แจ๋วครับ ข้างหน้าจะมีตัวอีกไหมเอ่ยเหลืออีกไม่ถึง10คันแล้วครับข้างหน้า ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูสิครับ รอตะเข้ารับเลยครับตัวอยู่ไหมนี่อยู่ครับผม กัดข้าวเป็นกองเลย นี่ครับย่า คันนี้ไม่มีผลงาน เก็บคันนี้ก่อนครับสวยครับตัวดี ตัวดีตลอดเลยครับได้ตัวดีๆทั้งนั้นเลยครับผม อ้าวไปครับผม ครับตอนนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ ก็ได้หนูนะจะประมาณ20กว่าตัวครับผม ก็ไม่เยอะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานรวมกันเลยนะครับ ว่าเราได้กี่ตัวครับไปครับผม ครับตอนนี้ก็ มาถึงเวลาสรุปผลงานนะครับผมก็ ที่เก่าครับ ที่เก่าเวลาใหม่ครับผม <laughs> เมื่อวานก็มาจอดตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับสรุปผลงานครับผม เรามาชมกันครับได้กี่แต้มเอ่ย ก็พอได้อยู่ครับ ไม่มากไม่น้อยครับ พอได้ นี่ครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25แต้มครับผม ได้25แต้มครับแต้มสวยๆนั่นเลยนะครับ25แต้มนี่ตัวใหญ่ๆตัวดีๆครับหนูท้องขาวตัวสวยๆนะตัวโอ้โหน้ำหนักดีครับ ไซส์นี้ใช้ได้ ก็ วันนี้ก็พอได้ครับ ได้ค่าขนมได้ค่าข้าวครับผม ก็ หาดักหนูช่วงวันหยุดครับผม ไม่ได้หาทุกวันครับ ก็ดีกว่ายุงว่างครับ ก็วันนี้คนทำนาก็มาแล้วครับนู่นครับ มาฉีดยานาครับผม นู่นครับ มาดูดน้ำเข้านาด้วยนะครับ เมื่อวานคุยกับเจ้าของนาเจ้าของนาบอก มะม่วงนี่เก็บกินได้เลยเขาบอกนะครับนี่ มีลูกด้วย <laughs> ลูกเยอะด้วยครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม